สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่รักและชื่นชอบเนาะในนะครับ นกเขาใหญ่นะครับมื้อนี้ก็บ่าวเกศนะมีโอกาสนะครับ เอานกนะครับ มาอาบแดดเนาะนะครับ อากาศมันพอดีเนาะฝนขาดไปแล้วนะครับ ผมนะครับ แต่ว่านกก็ได้คึกครับ นกยังถ่ายขนอยู่นะครับ นกป่าก็ยังไม่ขันเท่าไหร่นะครับ นี่ครับผมนะครับเจ้านกอ่างนะครับ นกคูอ่าง2ตัวนะครับ ตัวนี้อ่าง4อ่าง5นะครับ ตัวนี้อ่าง2นะครับ แต่ว่า นกเขายังทายขนยังบ่พร้อมที่จะเล่นเนาะนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาจวดจาดฟาดบึ้มเดี๋ยวผมจะนะครับเอามาเทียบคู่ให้รับฟังรับชมกันเนาะนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตัวตนกันนะครับ สักก่อนนะครับว่าสนับปีกลายดีบ่งามบ่เนาะนะครับ ตัวนี้นะครับผมนะครับ เป็นนกคูอ่างนะครับ อ่างหลายเลยนะครับ ผมนะครับ อ่าง4 5 6นะครับ ผมนะครับ ครับเบิ่งใบนะครับ สนับปีกม่อนกลมนะครับ ผมเนาะนะครับ ลายคอแล้วก็จะแตกนะครับ เล็บตีนเนาะนะครับ แข้งขาไงนะครับ ตัวนี้ครับ ปีกอาจ จะดำๆด้วยนะครับ อนาคตอาจจะเป็นนก ดำนิลการจะเป็นไปได้นะครับ ผมนะครับ อันนี้คือลักษณะของนกคูอ่างเนาะนะครับ ถ่ายขนครับถ่ายขนนะครับ เอามาอาบแดดนะครับ ผม เอามาอาบแดดนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ตัวนึงนะครับ นี่ก็อ่างนะครับ อ่าง2คำนะครับ ตัวนี้1กุกนะครับ1กุกนะครับ เสียงกลางไปใหญ่หมดแล้วครับครับ นก อายุนะครับ อายุกงนะครับ หลายนะครับ3 ปีแล้วเนาะนะครับ แต่ไม่เคยออกฝึกออกต่อเลยนะครับ ผมนะครับ คล้ายๆว่านะครับ เนี่ยครับ อาจารย์ทุกท่านนะครับ นกเนาะนะครับ นกนะครับ นกเนาะนะครับ อาจารย์ทุกท่านสังเกตเนาะนะครับ ไปนะครับ ไปทงไฮ่ทงหน้านะครับ ไป สีสังเกตว่านกป่านะครับ ป่าธรรมชาติป่าบ้านเฮานะครับ ยังบ่ขันเนาะนะครับ เพราะว่านกนะครับนึงกันเนี่ยแหละครับ ยังทายขนนะครับ ทายขนทายใหญ่นะครับนี่ ขนาด หางนะครับยังทายเนาะนะครับ ตัวนี้เป็นนกนะครับ เต้าใหญ่เนาะนะครับ ครับเบื้องหลังนะครับผม ลักษณะจะเป็นนะครับพญานกเลยนะครับผมนะครับ มองว่านะเป็นนกป่านะครับภูเขาสูงนะครับผมนะครับ เบื้องหัวไหล่เพิ่นเนาะนะครับเวลาเพิ่นบินต้องใส่พลังหลายนะครับ ในการออกมาหากินเนาะนะครับ นี่คือนกคูอ่างนะครับเพิ่งรอตอนทีนะครับ เขาคึกจัดๆเนาะนะครับจะได้นะครับ เทียบนะครับ คู่ให้นะครับอาจารย์ทุกท่านได้รับชมนะครับอันนี้ก็คือนะครับ เอามาทางเบื้องปีกนะครับปีกหลังเนาะนะครับกล้วยกันเลยนะครับผมนะครับ นกเต้าใหญ่เสียงกลางนะครับกลาง พอดีพอดีนะครับนกตัวนี้นะครับ เสียงกลางพอดีนะครับเนาะนะครับ ลักษณะท่าทางนะครับ ของนกคูอ่างนะครับปากเงานะครับ ก็สิประมาณนี้เนาะนะครับเดี๋ยว เกิดเขานะครับฟิตๆขึ้นมานะครับผม จะเอามาเทียบคู่ให้ฟังนะครับผมนะครับก็ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่เอามารับชมนะครับผมสวัสดีครับ